ยินดีนะครับน้องใหม
แม่หยัว่ค่ะ โอ้โห น้องใหม่ปีนี้ ปังมาก
ครับ มีข่าวดีด้วยมีแต่ข่าวดีตลอดเลย
อยาก อยากเห็นน้องใหม่แล้วก็อยากเห็นของที่มาพร้อมกับน้องใหม่ด้วย
ลองแอบดูแอบดู
แสบตาหรือเปล่าไม่รู้ แม่หยัวนะคะ จากช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ
ยินดีด้วยครับน้องใหม่ครับ
ยินดีด้วยค่ะ
เม็ดใหญ่มากเลยนะครับ เพชรเม็ดใหญ่มาก
รางวัลค่ะ รางวัลค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เต๋อนะคะ ที่ให้แหวนอ๋อ
อ่ะกล้องกล้องกล้อง
กล้องค่ะ
รางวัลก่อนเหรอคะ โอเคค่ะ ก็หนูเข้าใจพี่โทนี่มากๆเลย พอขึ้นมาแล้วมันก็ลืมเหมือนเหมือนกันนะคะ มันตื่นเต้นอ่าก่อนอื่นเลยยินดีอ่ารู้สึกว่าไม่ภูมิใจมากๆนะคะ ที่ได้เสนอเสนอชื่อเข้าชิงนะคะ ร่วมกับพี่ๆใน category นี้นะคะ นักแสดงทุกท่านเป็นแรงบันดาลใจของใหม่ถ้าขออนุญาตย้อนกลับไปตอนเด็กตอนที่ใหม่ยังไม่รู้จักการแสดงคืออะไร คือตอนนั้นคือ zero เลย แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นนักแสดงด้วยค่ะ จนเข้ามาในวงการก็ได้เรียนรู้จากรุ่นพี่ในวงการบันเทิงเนี่ยแหละค่ะ คุณแม่ต่างๆนะคะ ที่คอยสอนการแสดง แล้วก็รวมถึงคนเขียนบทผู้กำกับครูบาอาจารย์ในวงการเนี่ยแหละค่ะ ที่คอยช่วยใหม่ให้ใหม่เป็นนักแสดงได้ ดังนั้น จากที่ไม่รู้จักการแสดงเลยจนวันนี้ใหม่พูดได้เลยว่ารู้อีกทีก็ตกหลุมรักเขาซะแล้ว การแสดงนะคะไม่ใช่พี่เต๋อ รักจริงๆค่ะการแสดงมันเป็นสิ่งที่ทำให้ใหม่รู้สึกว่าใหม่มีคุณค่าในตัวเอง ก็ขอมอบรางวัลนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องนักแสดงรุ่นใหม่ๆแล้วกันค่ะ พี่ใหม่เองก็ได้แรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่ของพี่หลายๆท่านในวงการ ดังนั้นสำหรับเด็กๆทุกคนนะคะ มีความตั้งใจอยากเป็นนักแสดง พี่ใหม่เชื่อว่าทุกคนทำได้ และทำได้ดีด้วย แล้วก็ตัวพี่เองและพี่เชื่อว่ารุ่นพี่ในวงการเนี่ยคอย support น้องๆรุ่นใหม่ทุกคนแน่นอน ก็ขอขอบคุณรางวัลนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่หยัว ขอบคุณช่องวันนะคะ ที่ให้โอกาสใหม่เสมอมาเลย แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่รักคอย support ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับไทยหรือว่า international fans ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากสำหรับรางวัลนี้ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ แล้วก็หวังว่าเรื่องต่อไปฝากเลยแล้วกันคุณยายวรนาถนะคะ ฝากด้วยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
รอดูเลย
ใช่เจ้าหน่าชอบมากคุณยายวรนาถ
ใช่รอดูเลยเรื่องนี้ครับ ยินดีกับน้องใหม่นะครับ ขอบคุณน้องๆจากนับแปดด้วยครับผม
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่สำคัญคือยินดีกับ